สวัสดีค่ะธาตุลมหรือผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์ราศีเมถุนแล้วก็ราศีตุลนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมค่ะการอ่านไพ่จะแบ่งเป็น2ช่วงนะคะช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็ช่วงหลังสำหรับคนโสดค่ะมาอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมค่ะ ไพ่ตัวตนหลักของเจ้าชะตาค่ะ6ถ้วย คุณเป็นคนที่รักเด็กค่ะ รักใครรักจริง ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงยากนะคะ บางท่านนี่อาจจะเป็นรักต่างวัยเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนได้ด้วยหรือว่าอดีตหวนกลับมานะคะหรือว่าเจ้าชะตาอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอดีตนะคะ สถานที่เก่าๆความรู้สึกเก่าๆ ผู้คนเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณ ให้ความหมายของ ความสัมพันธ์นี้ระดับ10เต็ม10หมดเลยทุกอย่างนะคะ ทั้ง10ถ้วย10เหรียญนะคะก็คือทุ่มเทให้ทุกอย่างเลย ความรักความสุขความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ มีความมั่งคั่งและมั่นคงอยู่ในนี้ค่ะแล้วก็5เหรียญคือร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมกันมานะคะ เพราะว่ารักอะค่ะแล้วคือคนในครอบครัวด้วยนะคะเรื่องของหน้าตาในสังคมบางท่านอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ เรื่องของ สถานะทางครอบครัว ฐานะทางการเงิน สังคมนะคะแล้วก็อาจจะ ในเรื่องของอายุอะค่ะเป็นรักต่างวัยนะคะต่างด้วยศาสนาเชื้อชาติหรือแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์แม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ เป็นผู้ให้ชอบดูแล ชอบช่วยเหลือด้วย แล้วก็มองในเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอะค่ะ คุณเป็นคนที่ผ่านมานะคะ อาจจะยึดติดกับความทรงจำที่ดีอะค่ะในอดีตแล้วก็ เลยอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้แล้วทำให้มันดีที่สุดอะค่ะถึงแม้ว่าคุณจะต้องเป็นคนยอมเป็นคนเหนื่อยก็ตามนะคะคุณก็ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์น่ะดีกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ดียิ่งกว่าเดิมด้วยอะค่ะ บางครั้งก็รู้สึกเบื่อรู้สึกน้อยใจแล้วเก็บความรู้สึกอะนะคะแล้วก็มีคำถามอยากจะเลิกอยากจะจบก็หลายครั้งด้วย บางครั้งก็รู้สึก อยากจะปล่อยไปอะค่ะนะคะอยากเป็นอิสระไม่อยากผูกมัดไม่อยากพยายามจะทำอะไรอีกแล้วอะค่ะ พลังงานหลักของคนรักเป็น Hermit นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนรัก โลกส่วนตัวสูงต้องการพื้นที่ส่วนตัวต้องการใช้ความคิด เพื่อหาทางออก ให้กับความสัมพันธ์นี้ก็ได้ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์ค่ะมีสิ่งที่ต้องเลือกและตัดสินใจเกิดขึ้นทุกอย่างล้วนมีเหตุผล และสำคัญต่ออนาคต และการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มากๆแม่หมอมองว่าคุณเคียงบ่าเคียงไหล่ร่วมเหมือนกับคนนึงเป็นสมองคนนึงเป็นแรงงานเพราะฉะนั้น บางอย่างอะค่ะ คนรักก็ต้องพึ่งพาอาศัยคุณนั่นเองนะคะ คือเหมือนช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะเป็น partner นะคะเป็นที่ปรึกษา แล้วเหมือน The Magician ก็คือผู้หยั่งรู้ฟ้าดินแม่หมอมองว่าเขาน่าจะ รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงและเขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงด้วย แต่ทีนี้มันเหมือนความยากลำบากอะค่ะ มีหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนเดิม และทำให้เขารู้สึกหวั่นใจอะค่ะ รู้สึกกลัวรู้สึกว่าตัวเองคือตัวปัญหาสำหรับคุณอะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆก็ตามอะค่ะ ก็เป็นช่วงที่คนรักน่าจะต้องทบทวนตัวเองนะคะ เพื่อตัดสินใจบางอย่าง ทำบางอย่างค่ะ เพื่อให้เป็นทางออกที่ดีสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของธาตุลมกับคนรักจะเป็นไงบ้างคะ สิ่งที่รอคอยสิ่งที่ไม่สบายใจค่ะ ปากนี้จะได้รับคำตอบนะคะ แล้วก็มีทางออก มีการเริ่มต้นใหม่ของความสัมพันธ์นะคะ ก็จะเป็นความสบายใจมากขึ้นนะคะ หลายๆอย่างค่ะ จะมีการพูดคุยเคลียร์ แล้วก็ปรับความเข้าใจอะค่ะ ใครที่มีอุปสรรคปัญหานะคะ เกิดคำถามกับความสัมพันธ์ ไม่มีความสบายใจเลย ปักนี้คุณจะสบายใจมากขึ้นค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะมีการชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องอะค่ะ ตรงกันข้าม ถ้าใครมีความลับ ความลับอาจจะถูกเปิดเผยได้ด้วยนะคะ แต่อาจจะเป็นสิ่งที่ดีเป็นข่าวดีก็ได้ที่เหมือน คุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอีกอะค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาจะต้องทบทวนตัวเอง แล้วก็เคลียร์ตัวเองเพื่อตัดสินใจ ที่จะต้องรับโอกาสครั้งนี้นะคะ การได้รับโอกาสเนี่ยเหมือนโอกาสที่เขาไม่ควรได้รับอีกแล้วอะค่ะ ก็คือการที่เทวดาปลุกคนตายให้ฟื้นไพ่ Judgment ก็คือการเป่าแตรปลุกคนตายให้ฟื้น คือคนตายอะค่ะ ตายไปแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีใครที่จะได้รับโอกาสนี้บ่อยๆอะนะ ก็คือเหมือนกับ เราจะรู้ซึ้งและเห็นคุณค่าของช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ เพราะฉะนั้นการให้โอกาสครั้งนี้จะเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นโอกาสของการกลับมาแก้ไขที่เรารู้ซึ้งถึงช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อยนะคะ แล้วก็เห็นความสำคัญณปัจจุบันมากๆอะค่ะ ข้อความจากคนรักค่ะ เขารู้สึกผิดนะคะ รู้สึกแย่แล้วก็ไม่น่าให้อภัยด้วย บางครั้งเขาก็รู้สึกอยากจะปล่อยวาง เหมือนช่างมันเถอะอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคงจะคิดว่าไม่ได้รับโอกาสจากคุณอีกแล้ว เขารู้ดี แต่เขาก็ยังรอคอยอยู่ว่าความดีของเขาเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะได้รับโอกาสจากคุณ เขากลัวนะ แต่เขาก็ต้องการได้รับโอกาสนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะยอมรับในความจริงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือเขายอมรับในการตัดสินใจของคุณนะคะ แต่ คือ เหมือนเขารู้ตัวเองอะว่าเขาจะไม่ได้รับโอกาส แต่เขาก็ยอมรับอะค่ะในการตัดสินใจ แต่เขาก็ยังต้องการโอกาสอยู่นะคะ เหมือนคนที่สิ้นหวังแต่ก็ยังอยากมีหวังอยู่อะค่ะ คำแนะนำจากไพ่ให้กับธาตุลมค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์มาถึงจุดเปลี่ยน ที่เราจะต้อง มีเรื่องการปรึกษาหารือ อย่างจริงใจอะค่ะ แล้วก็ตัดสินใจ อย่าลืมตัวตนของตัวเองค่ะ เลือกความสุขให้ตัวเอง ไม่ใช่ทำเพื่อผู้อื่น คุณ มีคุณค่าและควรที่จะได้รับความรักที่มีคุณภาพเช่นเดียวกัน เวลาอันศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงานในชีวิตรักของคุณค่ะ ความรักนะคะ ไม่ใช่แค่การร่วมทุกข์ร่วมสุขหรือรู้สึกดีค่ะ แต่ว่าความรักควรมีแค่หนึ่ง ก็แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นะคะ มาถึงจุดเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ เราจะต้องเลือกแล้วก็ตัดสินใจ ร่วมกันนะคะ การพูดคุยด้วยความจริงใจอะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุลมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนโสดธาตุลมมาอัปเดตในนมความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ ตัวตนของคนโสดนะคะ Temperance ค่ะ เทพแห่งความเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ เทพไอริสค่ะ เป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์นะคะ นักทดลอง เพราะฉะนั้นนะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงของเจ้าชะตา เพื่อค้นหาสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ใช่ที่สุด คู่ควรและเหมาะสมที่สุดให้กับเจ้าชะตานั่นเองอะค่ะ เป็นการ balance ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ช่วงนี้ก็มีความคิดที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แล้วก็ อยากไปนั่นไปโน่นไปนี่ตลอดเวลาด้วย เป็นเหมือน นักเดินทางอะค่ะ ที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงค่ะ เปลี่ยนแปลงยากนะ แต่ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะตั้งคำถาม ไม่แน่นอนไม่ชัดเจน ไม่มีสถานะ หรือคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ใช่อะค่ะ ยังไม่ถูกใจหรือศีลยังไม่เสมอกัน อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าได้ด้วยนะคะ เป็นรักทางไกล ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนค่ะ อาจจะเครียดนอนไม่หลับนะคะ เหมือนรู้สึก เสียเวลาค่ะ แล้วก็ เป็นคนที่ถูกใจก็จริงนะ แต่ว่า มันยังไม่เติมเต็มอะค่ะ แม่หมอมองว่า เจ้าชะตาน่าจะรู้ดีแก่ใจ เพราะว่าเป็น The Magician น่ะนะคะ ก็คือเรารู้ดีแต่เพียงแค่เรายังไม่พร้อมที่จะ move on นั่นเองอะค่ะ ก็เป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ เปลี่ยนแปลงยากด้วย แต่ว่าบางครั้งอะคุณก็โลเลสับสนซะเองอะนะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นไงบ้าง แล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม คนโสดค่ะ ถ้าใครที่เพิ่งอกหักรักคุดนะคะ คุณจะยังคง ลืมเรื่องราวเก่าๆไม่ได้ แล้วก็ยังให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่ เพื่อผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปไม่ได้ คุณจะย้ำคิดย้ำทำอยู่ตรงนี้ค่ะ คือจริงๆคุณรู้คำตอบอยู่แล้วแหละนะคะ ผู้อย่างรู้ฟ้าดินนะ ว่าคุณจะต้องทำยังไง คุณต้องปล่อยวางนะคะ เหมือนคืนทุกอย่างให้ธรรมชาตินะคะ The Star ขึ้นมาพร้อมกับ Ace of Wands แม่หมอมองว่าวันเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น เป็นการก่อเกิดและกำเนิดใหม่แต่ตัวเรายังยึดติดอยู่ที่เดิมอยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าใครอกหักรักคุณคุณต้องใช้เวลาในการ move on มากๆนะแต่ถ้าใครที่เคยมีอดีตที่ผิดพลาดผิดหวังเนี่ยคุณก็ยังคงแบบฝันร้ายในทุกๆคืนนะคะเราก็ยังคงยึดติดกับอดีตเพราะฉะนั้นคุณก็เลยเหมือน คือวันเวลามันเปลี่ยนไปแล้วไม่ว่านานแค่ไหนก็ตามอะค่ะคุณก็ยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่และกลัวความสัมพันธ์ที่เจ็บซ้ำๆย้ำๆเหมือนเดิมอะคุณกำลังสร้างเกราะป้องกันขึ้นมาให้กับตัวเองอะค่ะกลายเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะแต่ว่า ในจิตใจลึกๆแล้วอะ เราก็แค่เข็ดกับอดีตแค่นั้นเองอะค่ะยังอยากเริ่มต้นใหม่นะคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่ายึดติดอยู่กับอดีตจงให้โอกาสนะคะบางอย่างที่ปล่อยวางได้ให้ปล่อยวางอะค่ะ ช่วงเวลานี้แม่หมอยังไม่เห็นถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะเพราะว่ายังไม่มีการให้โอกาสเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องมา รักษาใจตัวเองก่อนกลับมารักตัวเองการไม่ยึดติดอดีตให้อภัยอดีต เพื่อการเริ่มต้นใหม่อะค่ะที่คุณจะไม่ผิดพลาดอีกนะคะพระสังฆราชขึ้นมาก็คือคนที่ศีลเสมอกันเท่านั้นนะคะคุณไม่ได้อภัพเรื่องของความรักนะแต่เพียงแค่เรายังไม่เจอคนที่เหมาะสมและคู่ควรนะคะคนที่เข้ามาช่วงจังหวะนี้นะคะแม่หมอมองว่ายังไม่เหมาะ ก็คือ อาจจะต่างกันมากจนเกินไปแล้วยังไงมันก็ต้องจบอะค่ะอย่างเช่นอายุน้อยกว่ามากๆต่างด้วยศาสนาหรือว่าศีลธรรมก็คือเหมือนกับไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยนะคะต้องกักความสัมพันธ์นะ The Death ขึ้นมาสุดท้ายเราก็ต้องผิดหวังก็ต้องเสียใจอีกเงี้ยค่ะก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะ กลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็อยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะเพื่อรอคนที่ศีลเสมอกันค่ะ คนโสดต้องการ partner คู่รักคู่ชีวิตคนที่มองเห็นอนาคตไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าคุณทำคนเดียวไม่ได้บางอย่างคุณจำเป็นต้องมี partner มีที่ปรึกษาค่ะ ก็มีคนแนะนำคนดีๆคนใหม่ๆให้นะคะแต่ว่า แม่หมอมองว่าเจ้าชะตายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับคนที่ เขาแนะนำมาส่วนคนใหม่ๆที่เข้ามาค่ะก็ยังไม่ถูกใจยังไม่ใช่นะคะยังเข็ดกับ อะไรเดิมๆอยู่แล้วคนที่เข้ามาก็เหมือน เข้ามาล้อเล่นกับหัวใจอะค่ะ รอคนที่ใช่คนที่ศีลเสมอกันนะคะ คำแนะนำจากไพ่ค่ะ ความรักครั้งใหม่ค่ะ คนโสดคุณก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่แหละนะคะ ความรู้สึกเนี้ยจะเข้ามาก่อกวนหัวใจของคุณ คุณอาจจะพบเจอเขาในสถานที่บางสถานที่แห่งหนึ่งอะนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับงานสังคม หรือว่างานแต่งงานอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็คนโสดคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะแต่งงานอยากมีชีวิตคู่แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะจิตวิญญาณของคุณกำลังเรียกหาโซเมตอยู่อะค่ะ คำอธิษฐานของคุณจะได้รับการยืนยัน และ เขาเรียกว่า ความต้องการนะคะจะ หลอมจะเขาเรียกว่าจินตนาการ น่าจะเป็นความคิดคำอธิษฐานจะได้รับคำยืนยันเมื่อเราเชื่อ และเราศรัทธาหรือว่าเราแบบมองเห็นเป้าหมายคนที่เราต้องการแบบชัดเจนนะคะ ทุกอย่างมันจะนำคุณกับเขามาหลอมรวมกันมารวมกันนะคะ ความคิดต่างๆจะมารวมกัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ คนโสดถ้าอธิษฐานอะไรไว้อะลองอธิษฐานให้ชัดเจนนะคะ แล้ว คนคนนั้นจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ คำอธิษฐานจะเป็นจริง ไพ่บอกว่าชีวิตรักของคุณกำลังก้าวไปสู่ระดับความมุ่งมั่นที่สูงขึ้นนะถ้าคุณเจอเขาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่เราจะพัฒนาและแต่งงานนะคะ กลายเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง เพราะฉะนั้นตอนนี้คนโสดเคลียร์พลังงานลบเคลียร์อดีตของคุณก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ ความรักครั้งใหม่ เป็นกำลังใจให้กับคนโสดธาตุลมด้วยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ